สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทยภูอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมีกิจกรรม ใส่ปุ๋ย ครับ ต้นอินทผลัมของเรานะครับ อายุสี่ปีแล้วนะครับอินทผลัม ถึงเวลาใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ปุ๋ยของเราก็จะเป็นปุ๋ยเคมีนะครับสูตรเสมอนะครับสิบห้า สิบห้า สิบห้า เนี่ยตอนนี้ได้กลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับก็จะใส่ นะครับทุกเดือนนะครับเดือนละหนึ่งครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นอินทผลัม นะครับ ทุเรียน ต้นทุเรียนแล้วก็มีอ้อยนะครับ หลักๆสามตัวนะครับที่จะใส่ปุ๋ยวันนี้ นะครับส่วนมะนาวเรานะครับปุ๋ยไม่ต้องนะครับดกอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีอินทผลัมนะครับ มีทุเรียน มี อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับที่เราจะมาใส่ปุ๋ยวันนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าบริเวณรอบๆทรงพุ่มของอินทผลัมนะครับ รากเขาถึงนี้นะครับเพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยเราก็ โรยนะครับ บริเวณขอบขอบใบนะครับ เพราะรากเขาจะ หากิน บริเวณปลายใบแน่นอนนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ใบเขายาวถึงไหน รากก็จะยาวถึงนั่นนะครับรากของเขาจะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใส่ปุ๋ยให้รอบๆนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ บำรุงทุกส่วนของ พืชนะครับสูตรเสมอ นะครับตั้งแต่ปลูกมาไม่ไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยนะครับสี่ปีแล้วนะครับ อินทผลัม มีแทงจันทร์ออกมาหนึ่งต้นเป็นเพศผู้นะครับ นอกนั้นจันทร์ยังไม่แทงนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้เราจะมาบำรุงกันให้เต็มที่นะครับ โดยการ ใส่ปุ๋ย เป็นประจำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับการใส่ปุ๋ยอินทผลัมนะครับ ต่อไปก็เป็นทุเรียนนะครับ รอบๆ ใบยาวถึงไหนใส่ถึงนั่นนะครับ ใส่ทุเรียนอานิสงส์ของ การใส่ปุ๋ยก็มะนาวก็ได้ด้วยนะครับ ใส่รอบเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยก็จะใส่สลับกันนะครับ เดี๋ยวก็จะมีใส่เคมี เดี๋ยวสลับใส่ อินทรีย์ปุ๋ยขี้วัว ครับก็ประมาณนี้นะครับต้นทุเรียนของเรากำลังสวยเลยครับ นี่ แตกยอด เดี๋ยวจะเอา ขวดน้ำมา โน้มกิ่งลงนะครับให้กิ่งเขายืดออกข้างนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอ้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นอ้อยนะครับเหมือนเดิมใส่ปุ๋ย รอบๆ ครับ เดี๋ยวมาใส่กันให้เสร็จเลยครับ ทุเรียนต้นนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวที่เหลือผมก็จะใส่ต่อนะครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็พามาดูบรรยากาศ การเข้าสวนนะครับ การให้ ปุ๋ยพืชนะครับ สูตรเสมอนะครับสิบห้า สิบห้า สิบห้า ไม่ว่าจะเป็นอินทผลัมนะครับ ต้นทุเรียน อ้อย คั้นน้ำนะครับ ต้องดูแลเขาหน่อยนะครับช่วงนี้ได้กลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับ เดี๋ยว จะพาไปดู บรรยากาศ รอบๆนะครับ เดี๋ยวกล้องแพนให้ดูนะครับสวนมะนาว นะครับความดกของมะนาว เดี๋ยวพามาดูความดกของมะนาวนะครับนิดนึงนะครับ นี่เป็นมะนาวเป็นพิจิตรนะครับดูความดก นะครับขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ย ปล่อยธรรมชาตินะครับมะนาว อายุห้าปีเต็มแล้วนะครับ ผลผลิตของเราเยอะมากนะครับช่วงนี้ ท่านไหนสนใจในเรื่องของมะนาวก็สามารถ สั่งจองกันได้หรือเข้ามาซื้อได้ที่สวนนะครับ ซื้อเยอะมีลดให้พิเศษนะครับ ดูสวนฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นก็ดกเหมือนกันนะครับมะนาว ดูบรรยากาศสวนมะนาวของเรานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นภูเขานะครับบรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่มากนะครับ เดี๋ยวมาดูอ้อยนะครับมาดูอ้อย นี่ดกมากครับอ้อยของเราตอนนี้ อ้อยก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเพิ่งจะได้เข้ามาดูแลเพิ่งจะเริ่มใส่ปุ๋ยนะครับ ต้นของเขาก็ ลำใหญ่มากครับ เกือบเท่าแขนนะครับ ลอกกาบออกเขาก็จะ ดูสวย ครับแมลงก็ จะไม่เข้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจ นะครับอยากได้อ้อยนะครับคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าศูนย์นะครับ เอาไป เพาะชำเอาไปปลูกนะครับ มีข้อตาขายนะครับ นี่ข้อตาสวยๆอย่างนี้เกิดดีแน่นอนนะครับ ใครสนใจอยากได้อ้อยนะครับไปปลูกไปขยายต่อก็สามารถติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์โทรด้านล่างเดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะครับ ช่องเกษตรไทภู หรือแฟนเพจนะครับมี Facebook ครับซับไพฑูรย์ฟาร์มนะครับ เพื่อนๆสามารถ add เฟซเข้าไปที่เพจนะครับ ซับไพฑูรย์ฟาร์มได้นะครับ มีทั้งการเลี้ยงด้วงนะครับมีทั้งมะนาวมีทั้งอ้อย นะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากได้อ้อย อยากได้ด้วงนะครับก็สามารถ โทรเข้ามาสอบถามได้เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็พามาดูบรรยากาศ ของสวนของเรานะครับ บรรยากาศร่มรื่นขนาดไหนนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ท่านไหนที่เข้ามารับชมแล้วนะครับยังไม่กดติดตามยังไม่กด subscribe ก็ฝากกด subscribe กดติดตามให้นิดนึงนะครับเพื่อเป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับ ช่องเกษตรไทภูฝากไว้ ให้ทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมสวัสดีครับ